สำหรับวันนี้ตาต่อไปที่จะมาดูก็คือคุณชิน
สวัสดีครับ ความรักครั้งใหม่จะเป็นยังไง ระหว่างงานออนไลน์ฝั่งบุฟเฟ่กับงานดนตรี ผมจะไปทางไหน บุฟเฟ่จะแตกเปล่าบุฟเฟ่จะแตกเปล่าบุฟเฟ่จะแตกเปล่า ผม conductor
เฮ้ยเป็นนักดนตรี
แต่แดมแดมแต่แดมแดมแต่แดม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  ตายกันหมด
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์
เฮ้ยเล่นอะไรกัน
ผมไม่ได้เล่นแล้วอาจารย์เอาอีกครับอาจารย์
เอาวันนี้อาจารย์มาทำอะไร
วันนี้ใครเป็นคิวคนต่อไปล่ะฮะสำหรับวันนี้ตาต่อไปที่
สวัสดีครับ
อ๋อ
จะมาดูก็คือคุณชิน
นี่คือ EP ที่
ที่2และ
ของรายการ
อาจารย์อะไรนะตอนแรกอะไรนะ
แล้ว
ดูดวงดวงดูดีถ้ามีดวงให้ดีก็มีดวงให้ดู
นี่
เฮ้ย
ครับผม
ยังไม่เหมือนเดิม
เปิดรายการใหม่อีกแล้ว
กับอาจารย์แปนสุดยอด
ยอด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 
คิวเท
โอ้โหนี่เขาเผื่
ขอทำแบบคิวเท
อให้ไปเท
อาจารย์แปนสุดยอด สุดยอด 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 และมึงเชื่อกูไหม
ว่าตัดลง
มันไม่จำคัดให้กู วันนี้คิวคุณชิน
ต้องทำยังไงบ้างครับ
จะต้องตั้งใจเปิดอกเปิดใจในการที่จะดูดวงไม่ได้เปิดอย่างนั้นครับผมจะให้คุณทำสมาธิก่อน
ไม่ใช่ ไม่เห็นต้องทำบุญเลย
และ คุณยังไม่ทำบุญนี่หว่าไหนตังเอาตังมาก่อนเอาตังเป็นค่าครูก่อน
เฮ้ย
มันระบบ auto ผมยื่นมือไปอ่ะแล้วมันจะเด้งเองอัตโนมัติ
มันเป็นเซ็นเซอร์
เฮ้ย
<laughs> ถือไว้คุณถือก่อนแล้วคุณก็อธิษฐานขอให้ไพ่สำรับนี้ช่วยบอกในสิ่งที่อยากรู้ขอให้เป็นที่ปรึกษาให้หน่อยละกันสับไพ่กี่ครั้ง
9 ครั้ง
เอามือซ้ายสับ
ไม่ถนัดใช่ไหม
ใช่ครับ
หยิบก่อน3ใบดูก่อนว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่3ใบมือซ้าย ไพ่ใบที่2และไพ่ใบที่3เลยนะครับ คุณกำลังมองหาคู่รักคุณจะเนื้อหอมมากคุณจะเหมือนเป็นแบบว่าคนที่แรกแย้มแรกแย้มหมายถึงว่าเข้าใจคำว่าวัยรุ่นที่แบบว่ากำลังแบบเวลามีแฟนครั้งแรกอ่ะมันจะมีความรู้สึกนั้นน่ะเรียกว่าอะไรวะ
14 อีกครั้ง
puppy love อย่างนี้ป่ะเฮ้ยมันจะมีคนที่เดี๋ยวจะแบบกำลังศึกษาหาความรักใหม่หรือว่ากำลังศึกษาใครบางคนอยู่แล้วก็มีในเรื่องของผู้หญิงถ้าการใบนี้เปิดสำหรับผู้หญิงเองก็จะมีในเรื่องของผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันแบบว่ามีเรื่องผู้หญิงอะเราอะซึ่งแต่ก่อนเราเป็นคนที่อาจจะมีรอยแผลในเรื่องของหัวใจมันทำให้คุณแกร่งขึ้นในเรื่องของความรักในเรื่องของสภาพจิตใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานคุณก็แกร่งขึ้นแต่ใบนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าณตอนนี้มันยังไม่ใช่โอกาสยังไม่ใช่จังหวะไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถสูงมากแต่ยังไม่ถึงจังหวะเวลาที่จะทำให้คุณน่ะฉายแสงคุณเป็นคนที่รักในความคิดความอ่านของตัวเองถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนแบบความทะนงตัวเองก็มีสูงฉะนั้นสังเกตไพ่ใบนี้มันเหมือนว่า เสื้อใส่สูทแต่ในมือมีตังค์อยู่เท่านี้แต่เราเองก็จะแบบอดทนมีความมุ่งมั่นประมาณนึงเลยหลักๆก็คือมีในเรื่องของความรักสภาพจิตใจแล้วก็ความรู้สึกความคิดความอ่านเรามีภูมิต้านทานเยอะขึ้นในเรื่องส่วนตัวคือเป็นคนที่มีความสามารถเยอะเลยแหละแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่ได้ฉายแสงได้ปล่อยแสงออกมาโอเคจบเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ผมครับ
ยังเป็นยังไงบ้างอันนี้สำหรับการ์ด3ใบนี้
80แล้วกัน
ตรงในการ์ดไหนมากที่สุดหรือเปล่า
ก็ทุกอันน่ะ
สัก80ตอนนี้ในเรื่องต่อไปคุณจะถามในเรื่องของอะไร
ความรักครั้งใหม่จะเป็นยังไง
เพลงปะเนี่ยรักครั้งนี้จะเป็นยังไง
รักครั้งใหม่จะเป็นยังไง รักกับบอกกันลงถ้าจะบอกว่าฉันนั้นรักเธอมาตั้งนานเฮียร้องว่าใช่บอลอีกแล้ว
คำถามก็คือ
ระหว่างงานออนไลน์ฝั่งบุฟเฟ่กับงานดนตรีผมจะไปทางไหน
มีงานในใจ2อย่างเป็นออนไลน์ทั้งหมดแหละ
ฝั่ง เป็นออนไลน์ทั้งหมดแหละฝั่งบันเทิงการแสดงกับฝั่งดนตรี
ศิลปิน
ศิลปินเลือกทางไหนจะรุ่ง
3ใบมือซ้ายมีงานในใจ2อย่างจะเลือกงานทางไหนและจะรุ่งที่สุด
มึงหยิบใบเดียวกูนี่
โห แดงทั้งนั้นเลยอ่ะไฟแดงบ้างหัวใจแตกบ้าง
โอเคโอเค
หัวใจอุดมไปด้วยหนาม
ที่แข็งแกร่ง คือพันถูกพันไปด้วยเสี้ยนหนาม
3ใบนี้นะครับก็คืออยู่ในโทนเดียวกันไพ่ใบนี้บอกว่า1มันมีแผลที่มันฝังอยู่อาจจะผิดหวังในเรื่องของการทำเพลงในเรื่องของการเป็นศิลปินมันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จตามที่ใจคุณหวังไว้ในเรื่องการทำออนไลน์ YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ยังไม่ตามเป้าคือคุณอาจจะมีเป้าที่มันสูงมากฉะนั้นมันอาจจะยังไม่สำเร็จต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่ทำอยู่เป็นยังไงดีไหมเพราะว่าความหมายเหมือนกันเราไม่อ่านเรามันจะอ่าน2ใบนี้ซึ่งยังไม่ตอบอย่างชัดเจนว่าไปทางไหนและดีไปทางไหนและรุ่งซึ่งไพ่อ่านว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่อาจจะมีความคิดหนึ่งที่แบบกูอยู่ทำซะดีมั้ยกูจะพอซะดีมั้ยกูจะเลิกทำหรือว่าจะยังไงมันอาจจะมีความคิดนั้นเข้ามาก็ได้แต่ไม่ได้ตอบในเรื่องของคำถามนี้นะว่าทางด้านเพลงศิลปินกับ entertainment ทางไหนแล้วจะดียังอยากเอาคำถามนี้อยู่ไหม
งั้นคำถามเดิมย้ำเลยไอ้นี้แบบฟันธงเลยคืออนาคตผมแม่งต้องทำเพลงแน่นอนคือ
อ่ะงั้นถามในเรื่องของเพลงไหม
คือตอนนี้แบบมันก็มีความสุขสองอย่างแต่ความฝันคนละแบบกัน
อืม อืม
ถ้าเกิดผมมามุ่งทำเพลงจะประสบความสำเร็จไหม
ทำเพลงแบบจริงๆจังเลย
จริงจังเลย
เออ
อืม
ประสบความสำเร็จไหม
มือซ้าย3ใบ
อืม
ไพ่ใบนี้บอกว่าต้องทำอะไรก็แล้วแต่ไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆมันจะต้องระมัดระวังระมัดระวังในที่นี้ไพ่ใบนี้บอกให้ระมัดระวัง1เทรนด์นะตอนนี้เป็นยังไงศิลปินตอนนี้มันแข่งขันกันเยอะไหมหรือว่าในเรื่องของแบบว่าจุดเด่นจุดด้อยของเราเป็นยังไงไพ่ใบนี้บอกว่าคือคุณเป็นคนที่คุณอาจจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่คนนั้นน่ะดันคุณทีนี้ถ้าคุณทำเองถามว่ามันไปได้ไหมคุณจะต้องเฉียบขาดมากและที่สำคัญต้องระมัดระวังนะถามว่าการลับคมทุกครั้งเนี่ยอาจจะมีบาดแผลมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จมันต้องค่อยๆถ้าจะให้ประสบความสำเร็จจริงๆคุณอาจจะต้องหาผู้ใหญ่คอยช่วยคุณคอยดูคอยบอกคุณอาจจะคิดว่าทุกอย่างแม่ง50-50
เปิด
หมดเลยเลือกไปแล้วอะจะดีไหมแม่งไม่เห็นผลภายในวันสองวันหรอกประมาณนี้นะครับ
แม่ให้มาดูดวิชา
แล้วอยากมีอะไรถามเพิ่มเติมอีกไหม
บุฟเฟ่จะแตกเปล่าบุฟเฟ่จะแตกเปล่า
บุฟเฟ่จะแตกเปล่า
โห
เพราะนี่คือเป็น worst case นะฮะมือซ้ายจับตั้งใจนะตั้งใจนะคำถามนี้
สามคำถาม
ทุกคนก็ลุ้นกันอยู่อะทั้งบ้าน ทั้งที่นั่งอยู่กันตรงนี้ก็ลุ้นกันหมดนะครับขนาดคนที่กำลังจะตัดคลิปนี้นะครับก็ลุ้นกันทุกคน
เร็ว ก็ไอ้เหี้ยยังไงวะเนี่ย
เชิญครับ3ใบ
ดังว่า
ใบที่2ในอนาคตครับ
ครับ ไม่เคย
คลิปหน้าครับ
เจอกันนี่ โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
โอเคเหลือคนเดียวกูจะได้ไปเลย
เฮียนี่มัน เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้นี่มันคือรูปหลังไพ่เลยนะแต่ว่ามัน
ใช่ครับนี่คือรูปของแสงเทียนครับ
แสงเทียน
ฟิลาโน่ตัวนี้
ไม่คุณต้องอ่านตำราเลยไอ้นี่คำถาม
ผมต้องอ่านเลย
โอ้โห
สำคัญ
จริงจังเลยอันเนี้ย
เชี่ย
คำถามสำคัญอ่านตำราเพื่อความแม่น
ผมอ่านเลย นี่นะครับเดี๋ยวผมอ่านไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้คือปัจจุบันสิ่งที่เป็นอยู่นะครับคือสภาพจิตใจความหมายของไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่แสงเทียนอันนี้คือความรู้สึกและนึกคิดของปัจจุบันนี้อยู่นะครับไพ่ใบนี้นะครับแสดงถึงความหวังความหรูหราความมีรสนิยมนิสัยใจคอของไพ่ใบนี้นะครับคนที่เป็นผู้ให้ปัญญาแก่คนอื่นนะคนที่ย่อมเสียสละเพื่อคนอื่นนะครับเพื่อให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นแสงสว่างคนที่ชอบทำตัวเองให้เป็นที่สนใจของคนอื่นอันนี้คือพวกเราเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับชอบใช้ของหรูหรานะครับผม
ความรักความ
<laughs> นะครับ
อ๋อพวกเราเหรอ
ความหมายของไพ่นะครับแสงเทียนเปรียบเสมือนกับครูหรือแสงของพระธรรมคำสั่งสอนในศาสนาต่างๆนะครับแม้แสงเทียนเนี่ยจะไม่สว่างแบบว่าไปไกลมากแต่ก็สามารถที่จะขจัดความมืดบริเวณใกล้เคียงเนี่ยได้สามารถที่จะนำทางผู้ที่มีปัญหาเนี่ยไปสู่หนทางในการแก้ไขปัญหานั้นได้เปรียบเสมือนคนที่มีปัญหาในที่มืดหากมีแสงสว่างช่วยนำทางเนี่ยก็สามารถที่แก้ไขปัญหานั้นได้แม้จะแก้ได้เฉพาะปัญหาที่อยู่ข้างหน้าก็ตามแต่ว่าก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้เชิงเทียนนะครับเปรียบเสมือนเชิงเทียนที่ดูหรูหรานะครับมีคุณค่าก็จะสะท้อนถึงเจ้าของหรือว่าคนใช้นะครับก็เป็นคนที่แบบดูดีเป็นที่โดดเด่นนะครับเชิงเทียนเป็นสิ่งที่มีค่าช่วยส่งเสริมนะครับความโดดเด่นของเทียนการใช้แสงเทียนนอกจากมีข้อจำกัดในเรื่องของแสงสว่างน้อยแล้วยังมีช่วงเวลาที่จำกัดในการใช้งานนั่นก็คือเปรียบเสมือนว่าอายุการใช้งานของมันถามว่าบุฟเฟ่เนี่ยมึงจะอยู่กัน100
เสียงเทียน
ปีไหม
อาจจะไม่แน่นะ
ก็ไม่ถึงมันก็เหมือนมันฮะ
ไม่แน่นะมันแล้วแต่นะ
ละเลงขี้กันแล้วนะตอนนั้น
มันอยู่ได้ยาวๆถ้าเกิดเราทำตัวให้เป็นปัจจุบันทำได้อีก40-50 ปีนั่นแหละ
ครับ
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าคือแม้ความสว่างจะน้อยเนี่ยแต่ก็มีช่วงจำกัดเวลาของเทียนอันนี้คือเป็นปกติของเทียนอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
อืม
ครับในการใช้งานถ้าถามในเรื่องของในขณะที่ให้แสงเทียนไขจะสั้นลงเรื่อยๆการได้แสงสว่างก็ต้องแลกมาด้วยเทียนไขที่มันต้องออกไปก็คืออายุเราเองเราก็ไม่ได้อยู่ยั้งยืนเราก็ต้องมีแก่ไปก็จะแก่ไปในเรื่องของ1อายุ2ความคิด3ความต้องการของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันต้องระวังนะครับลมแรงนะครับจะพัดเปลวเทียนให้ดับฉะนั้นก็ต้องประคองต้องดูแลกันให้ดีๆในเรื่องของแบบนี้มันบ่งบอกถึงว่าตอนนี้เราเองอ่ะช่วยกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันก็สามารถแปลได้อีกความหมายหนึ่งอย่างเช่นช่วงเวลาของความสุขนั้นใกล้จะหมดลงหรืออีกความหมายหนึ่งคือการเสียสละเพื่อคนอื่น
อืม
นะครับมันตีได้หลายความหมายนะครับแต่เราไม่ได้เอาความหมายนี้เป็นความหมายหลักนะครับแต่ความหมายของอันนี้คือ1ณปัจจุบันนี้คือเราอะโดดเด่นคือทำให้คนอื่นแบบมีความสุขก็เหมือนเราที่เป็นแสงเทียนณปัจจุบันนี้
อืม
อืม
แต่เราก็มีอายุการใช้งานนะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีอายุการใช้งานนะครับต่อไปไพ่ใบที่6นะ
อืม
แต่
ครับเปรียบเสมือนความรักความอบอุ่นอันนี้คือไพ่ที่เราจะอ่านกันนะเป็นไพ่หลักของเรานะเปรียบเสมือนความรักความอบอุ่นความปลอดภัยอาจจะมีการขัดใจกันบ้างแต่มีความผูกพันและใกล้ชิดกัน
อืม
นะครับนี่คือไพ่ของเราถ้าสมมติในเรื่องของความรักกูว่ามันจะอยู่ในหมวดของความรักเป็นความรักที่ผูกพันกันห่วงใยกันบริสุทธิ์ใจแบบแม่ลูกมากกว่าที่จะเป็นแบบความรักแบบหนุ่มสาวที่ฉับๆฉวยๆแต่ถ้าอ่านเป็นสภาวะความรักก็จะเป็นความรักที่อาจจะมีการขัดอกขัดใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดได้อยู่ใกล้ชิดกันได้ดูแลกันนะครับเปรียบเสมือนแม่ที่ดูแลลูกนะมันก็มีการแบบทะเลาะกันบ้างคุยกันบ้างอะไรมันมีบ้างอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของการงานเขาบอกว่าอาจจะมีการขัดใจกันนะครับการขัดแย้งการเกิดขึ้นนะครับก็ย่อมได้แต่ก็เป็นการเกิดขึ้นในเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆเพราะมองปัญหาคนละมุมหรือมีวิธีแก้ไขกันที่แตกต่างกันไปแต่จริงใจต่อผู้ร่วมงานไม่ได้คิดอคติต่อกันการที่อาจจะดูแลเป็นพี่เป็นน้องสอนงานการหัดงานกันอะไรเงี้ยคือมันก็แบบไม่มีอะไรผิดนะอันเนี้ยก็เป็นไพ่ที่ดีแต่ก็เหมือนการทำงานทุกคนนั่นแหละคือมันก็จะมีการที่แบบขัดใจกันแต่คือแบบไม่ได้แบบในเรื่องของจิตใจกันบ้าง
อืม อืม
อืม
อืม
เล็กๆน้อยๆกันไปในสภาวะเงินเพราะเราทำงานเราก็ต้องมีเงินถูกต้องไหม
อืม
ถูก
สภาวะทั่วไปคือไม่มีปัญหานะครับแต่อาจจะไม่สบายใจเรื่องผู้ใหญ่อาจจะขัดใจในเรื่องของเงินบ้างหรืออาจจะถูกตักเตือนในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินแต่เป็นเฉพาะปัญหาหรือปัญหาเล็กน้อยบางเล็กน้อยเท่านั้นเองสภาวะโดยรวมยังราบรื่นดีและยังได้รับการสนับสนุนดีอีกด้วยคือไพ่เนี้ยก็ไพ่ดีเพราะเราก็เหมือนแม่และลูกก็อยู่กันแบบเป็นครอบครัวถามถึงไพ่นี้ที่จะมาสนับสนุนกันตรงนี้นะครับไพ่ที่31ไพ่ที่31นะครับบ่งบอกว่าส สบายๆผ่อนคลายไม่เครียดเรื่อยๆบุคลิกเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบพูดคุยมีความสามารถในการสื่อสารชอบเดินทางมักจะต้องเกี่ยวกับการเดินทางอยู่ตลอดเวลาดันทุลังเราออกเป็นถ่ายนอกสถานที่กันนู่นนี่นั่นนะครับ
อืม
ทำหาเด็ก
ทำมาหาแดกด้วยนะครับผมซึ่งนะฮะความหมายไพ่นี้นะครับบอกว่าชายหนุ่มเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ในขณะที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะครับและใส่หมวกกันน็อกนะครับมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ชายหนุ่มนั่งแบบสบายๆมือขวาเนี่ยวางพักบนมอเตอร์ไซค์นะครับมือซ้ายถือโทรศัพท์แล้วก็แนบหูอยู่ปากเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่างนะครับสายตามองออกไปแบบไม่ได้สนใจสิ่งที่มองนักนะครับน่าจะจดจ่ออยู่การคุยมากกว่านะครับชายหนุ่มนะครับอาจจะกำลังที่จะเดินทางหรือว่ากำลังที่จะเดินทางแล้วหยุดเสื้อยืดที่ใส่อยู่มีความหมายในเรื่องของการจราจรแปลว่าเฮ้ยอาจจะเหมือนแบบอยากที่จะกลับตัวกลับใจอยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในหมวกนะครับมีภาษาที่เป็นภาษามือฉันรักเธอเหมือนนะครับในสมองเนี่ยคิดอยู่แค่ฉันรักเธอฉันรักกันรักกันมีความรักซึ่งกันและกันนะครับอาจจะแปลรวมๆว่าฉันยังรักเธออยู่นะอยากจะกลับไปหาเธอ
ทำอะไรก็เดินทาง แฮน ไม่ชัด อืม
ถ้าสมมติไพ่ใบนี้มันเกี่ยวเรื่องความรักก็คือยังลืมรักครั้งเก่าไม่ได้
ไม่ move on
นะครับแต่ไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่าก็ยังไม่ไปไหน
อืม
ก็ยังอยู่ตรงนี้และก็ยังทำงานเกื้อหนุนกันต่อไป
อืม อืม
นะครับผมเพราะว่าเราเกี่ยวกับในเรื่องของการสื่อสาร
อืม
ก็เกี่ยวกับ YouTube คือความหมายของภาพนี้หมายถึงว่าก็ยังพูดคุยและยังอยากกลับไป รักครั้งเก่าอยู่หมายถึงว่าเราก็ยังอยู่นะครับ
อืม โอเคแล้วโอเคโอเคแล้วโอเคเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ดีๆไพ่ใบดีๆ นะฮะอ่ะนี่คือความหมายของเรา
โอเค
ครับ
สรุปก็คือก็ยังอยู่กันนะ
ยังอยู่ยังอยู่
อืม
แต่อาจจะมีการขัดใจหรือว่าการทำงานคือทุกอย่างมันมีการขัดใจกันการไม่พอใจกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเรื่องที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ที่ทุกคนนะฮะกำลังที่จะดูอยู่ว่าคุณชินพี่ชินรักครั้งใหม่นะครับจะเป็นอย่างไรมีหรือยังตอนนี้มีหรือยัง
อืม อืม เป็นอย่างไร
ไม่มี
ไม่มีนะแต่รักครั้งใหม่จะเป็นยังไง
เป็นเรื่องของอนาคต
3ใบครับ
ปาร์ครังสิตแอดสเปล
เอาไปเจอที่ฟิวเจอร์มาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตั้งใจนะ
รักครั้งใหม่จะเป็นอย่างไร
3ใบ
ปอกเด้งเหรอ
ตอนนี้นะครับความรู้สึกของคุณเนี่ยณอดีตนะคุณมีความรู้สึกว่าปัจจุบันคุณจะต้องระมัดระวังมากๆในเรื่องของความรักไพ่ใบนี้บอกว่าคุณกำลังที่จะระวังตัวคุณพร้อมที่จะยิงได้เสมอถ้ามีโจรมาคุณก็ต้องระวังตัวมากๆระวังจิตใจระวังตัวมากๆคุณไม่อยากเหมือนเดิมขอถ้าดีก็ขอให้ดีเลย
อืม อืม อืม
และคำถามของคุณถามว่ารักครั้งใหม่จะเป็นยังไงจะดีไหมไพ่ใบนี้ตอบคุณว่าดีและดีมากนะเพราะว่าถือโล่คุณมีทุกอย่างในชีวิต
ถือโล่ถือถ้วย
ถือถ้วย
นี่ถ้วยแชมเปี้ยนลีกนะเนี่ย
ใช่เพราะถ้าโล่มันจะเป็นแบบไอ้
ไม่ใช่โล่กัปตันเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
คือคุณประสบความสำเร็จไพ่ใบนี้บอกว่าดีคุณต้องเลือกหน่อยคุณกำลังสับสนอยู่
อืม
ต้องเลือกถ้าคุณมั่นใจเสร็จปุ๊บดีเลยรักครั้งใหม่มีหลายคนเข้ามาฉะนั้นต้องเลือกต้องคิดดีๆให้ถี่ถ้วนดีๆ
รู้ได้ไง
เห็นคุยแชทตรงนี้
อ้าวไอ้เวรไอ้เหี้ย
ถามว่าคนคนนั้นคือใครในวงการนอกวงการสามใบ
หยิบมา
มึงอยากรู้ มึงอยากรู้ ไอ้คุณผู้ชมครับมันอยากรู้
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
คือมันอยากรู้
สามใบทุกคนตอนนี้ทุกคนอยากรู้ว่าเฮ้ยคนคนนั้นน่ะรูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นยังไง
จริงไม่ต้องบอกก็ได้แล้วจริงก็บอกว่าไพ่อะตรงไม่ตรง
ให้ไพ่บอกว่าตรงไม่ตรง
โอเค
เออ
นะครับ
ได้อยู่ในวงการหรือนอกวงการและหน้าตาเป็นยังไง
สามใบ
ดูครับ
อาจารย์อยากรู้ว่าจะป่วยนะคะ
อาจารย์ไอ้เหี้ยอยากรู้เรื่องของกูแล้วอาจารย์
คือ อาจารย์ตุ้งติ้งขนาดนี้เลยเหรอครับ
ให้ใบแรก
สามใบเลย อยู่บริเวณทางแยก
ทำกับข้าวเก่ง
แล้วก็เป็นทหาร
เฮ้ย
อะไรกูไม่รู้
ลักษณะผู้หญิงนะของคนนี้นะจะเป็นคนที่ตัวเล็กกว่าคุณ
ไม่มีทางที่สูงกว่ากูแน่นอนถ้าสูงก็คือมิสไทยแลนด์แล้ว
โอเค
คุณฟังก่อนดิลักษณะผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นผู้หญิงที่ผิวขาว
อืม
ผมยาวและตัวเล็กกว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณ
อืม
อายุน้อยกว่าคุณ
อืม
นะครับซึ่งคนคนนี้เขาชอบคนที่ดูเก่งดูเป็นผู้ใหญ่ทัศนคติดีอ่ะเป็นที่ปรึกษาได้สังเกตว่าเขาเนี่ยจะมาปรึกษาคุณในเรื่องอะไรต่างๆนานา
อืม
หมายถึงใบนี้
หมายถึงใบนี้
อืม
เพราะคุณเป็นคนที่ถ้า ได้คุยแล้วจะเขารู้สึกว่า ปรึกษาได้อ่ะ
อืม
ไม่หัวร้อนก็เล่าร้อน
อุ้ย
เชื่อเจอคนเล่าร้อน
เทเหล้าร้อนมาเลยอะต้มเหล้ามาเลยอะ
มีเข้ามาในชีวิตมั้งไหมฮะมีเข้ามาไหมในตอนนี้
ชิปหนัก จะบอกมึงทำไม
ผมบอกกลางๆมากแล้วเนี่ย
ฟังกว้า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 งก็ได้กว้างกว้าง
ผมบอกกลางๆมากนะ
คุณบอกไม่ใช่ไม่ใช่แค่นั้น
ผมแค่ถามว่ามีไหมคนลักษณะที่ผมพูดมา
ยังไม่มียังไม่มี
ยังไม่มีแต่ให้พึงไว้ว่าแบบนี้แต่มึงไม่ใช่จำเป็นที่ว่าเอ้ยเขาจะต้องใส่เสื้อสีชมพูแล้วสะพายย่ามมาหามึงนะ
ไอ้สัตว์มองทีนี้มองหาเลยอะ
แล้วกูเป็นทหารด้วย
ไม่ใช่
ถ้าเปรียบเทียบผมเป็นไก่แล้วเนี่ย
และเขาเป็นพระหัวโล้นมาเลยจะบ้าหรือไงอ่ะ
โห
ไอเวน
อาจารย์ เฮียอาจารย์เล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยถ้าหมอดูเป็นอย่างเงี้ยทุกประเทศเป็นไงบันเทิงไหม
เออ มาแล้วเวลาเขาถามอย่างนี้หมายถึงนี้เหรอคะอาจารย์จะบ้าหรือไงเนี่ยมาดูอันนี้สิจะไปดูนู่นทำไมล่ะ
เหี้ยใคร
ให้
บ้า
จะดูมึง
ดูอันนี้ให้ดูอันนี้
ไปเลย
โอเค
นะครับให้ดูอันนี้คือเขาอะเขาเป็นคนที่จะมองคุณว่าคุณเป็นผู้นำเขาต้องการคุณให้เป็นผู้นำเขา
ประมาณนี้
พอแล้วเยอะแล้ว
อย่าโอเค
คือหมายถึงภาพเยอะ
มึงอะเยอะแล้วเอ้ยอาจารย์
มึงอะเยอะแล้ว
ทุกคนอยากรู้ว่าตอนนี้พี่ชินเปิดใจให้ใครบ้างหรือยังมีกับไม่มีแค่นั้นเอง
ไม่มี
ยังไม่มีใครที่โดนใจคุณมีแบบ นัดกินข้าวมีไหม
มีบ้า
มีบ้างแต่ยังศึกษากันอยู่
ใช่
ก็เปิดใจไม่ได้
เปิด
ไม่ยังไม่เปิดใจ
ใจ ยังไม่เปิดใจ
ยังไม่เปิดใจด้วย
ไม่เปิดเพราะผมรู้สึกว่าผมอีกนาน
ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
อายุเท่าไหร่
อายุวันโน
สุขังพลังสาธุ
สุขัง สวัสดีครับสาธุหลวงพ่อไอ้เหี้ยเอ้ย
อายุ 28ตอนนี้
กูไม่ได้ถามถึงตอนนี้
อ้าวก็มึงถามอายุเท่าไหร่กูก็ตอบอายุ28
ไม่ใช่ อา
กูเข้าใจแบบมึง
ยุเท่าไหร่ที่คุณจะแบบเปิดใจคุณได้คาดไว้ไหม
อ๋อ
อ๋ออันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วแต่ฟรีสไตล์แล้วแต่ใครเข้ามาแล้วผมรู้สึกโอเคแบบไม่พยายาม
แสดงว่าเนี่ยกระทันหัน
มันจะ
ไอ้เชี่ยแม่น 100% เลยเนี่ย
และเล่าร้อน
ใช่ไหมแม่สิ
ใช่
100%
วันนี้เป็นยังไงบ้างกับการดูไพ่ Oracle โดยอาจารย์แปนสุดยอดรวมๆแล้ว
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์
กี่เปอร์เซ็นต์
เหลือเกิน
เหลือเกิน
เฮ้ย และอาจารย์เวรอะไรมานั่งชงมุโบ๊ะบะกับลูกศิษย์
ก็มึงชง ก็มึงชงมา
ฮะ
ประมาณทัก60 ถึง 80
วันนี้มันก็เป็นแค่คาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นการปรึกษาไพ่เท่านั้นเองซึ่งอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณเลย
3 ใบสุดท้ายเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวดูให้เลย5นาทีสุดท้าย3ใบดูซิว่าอนาคตคุณจะเป็นยังไง3ใบเร็วๆครับ
ก็โดเนทสามารถเปิดโดเนทนะครับเปิดบริการไลฟ์สดนี้ได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ดูให้ได้นะฮะไลฟ์สดคานนี้มีต่อไปในอนาคต
มีดูตัวเลขด้วยดู สรุปนะครับ3ใบนี้จะสรุปว่าชีวิตของคุณต่อไปนี้จะเป็นยังไงนะครับ พูดถึงในเรื่องของการงานนะครับคุณจะได้เงินที่เป็นเงินลาภลอยคุณจะได้จับเงินที่เป็นก้อนใหญ่ที่คุณอาจจะวางแผนไว้ในอนาคตที่คุณกำลังจะทำอาจจะเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่อย่างเช่นงานช่องเพลงอาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาเป็นลาภลอยตรงนั้นมาในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองต้องมีการเข้าโรงพยาบาลแน่ๆไพ่ใบนี้
หมายถึง ใบนี้นะครับ
การเข้าไปปรึกษาหมอการไปตรวจสุขภาพประมาณนี้นะครับจบบริบูรณ์โอเคครับสำหรับวันนี้ดูดวงดวงดูดีมีดวงให้ดีมีดวงต้องดูนะครับผมกับอาจารย์แปนสุด
ครับผม
สุดยอด
ยอดวันนี้เรา3คนลาไปก่อน
EP นี้ เราพบกัน EP หน้าจะเป็นดวงของใคร
โปรดใช้จักรยานในการรับชมครับเฮ้ยวิจารณญาณเฮ้ยถูกแล้ว
ไม่ใช่ ถูกแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม
ใครมาคอมเมนต์ด้วย
ครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ